คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังบทภาวนาธรรมห้องชั้นบน เรื่อง รบกวนพระเจ้า ผู้เขียนบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่องรบกวนพระเจ้า คือคุณฮาเรียตไมเคิลจากเคนตักกี้ และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกัน มาจากพระธรรมลูกา บทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด พระธรรมลูกา บทที่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอไม่อ่อนระอาใจ พระองค์ตรัสว่า ในนครหนึ่ง มีผู้พิพากษาคนหนึ่ง ที่มิได้เกรงกลัวพระเจ้า และมิได้เห็นแก่มนุษย์ ในนครนั้น มีหญิงม่ายคนหนึ่ง มาหาผู้พิพากษาผู้นั้น พูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ข้าพเจ้าในการสู้ความเถิด ฝ่ายผู้พิพากษานั้นไม่ยอมทำจนช้านาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้า และไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้ มากวนเราให้ลำบาก เราจะให้ความยุติธรรมแก่นาง เพื่อมิให้นางมารบกวนบ่อยๆ ให้เรารำคาญใจ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้ได้พูด พระเจ้าจะไม่ทรงประทานความยุติธรรม แก่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ ผู้ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือ และมีพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่ง จากพระธรรมอิสยาห์ บทที่หกสิบสอง ข้อหกถึงข้อเจ็ด ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โอเยรูซาเล็มเอ๋ย บนกำแพงของเจ้า เราได้วางยามไว้ตลอดกลางวันและตลอดกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย เจ้าทั้งหลายผู้ที่คอยฟื้นความทรงจำของพระเจ้า ไม่ต้องหยุดพัก และอย่าให้พระองค์หยุดพัก จนกว่าพระองค์จะสถาปนา และกระทำกรุงเยรูซาเล็ม ให้เป็นที่สรรเสริญในแผ่นดินโลก ต่อไปนี้ จะเป็นเนื้อความของ บทภาวนาธรรม ห้องชั้นบนเรื่อง รบกวนพระเจ้า ดิฉันพูดว่า นะแม่จ๋า นะแม่นะ นะแม่นะ ตอนเป็นเด็ก ถ้าอยากให้คุณแม่อนุญาตให้ทำอะไร ดิฉันจะเซ้าซี้ท่านไม่ยอมหยุด จนหลายครั้ง ท่านต้องบอกให้หยุดรบเร้า เพราะท่านได้ยินแล้ว และกำลังพิจารณา คำขอของดิฉันอยู่ แต่ดิฉันไม่ยอมหยุดง่ายๆ เพราะดิฉันเป็นคนชอบขอ เมื่อหลายปีก่อน ลูกของดิฉันคนหนึ่ง มีปัญหาอย่างน่าเป็นห่วง ดิฉันอธิษฐานตลอด เพราะไม่สามารถปล่อยให้เป็นเช่นนั้นต่อไปได้ ดิฉันเป็นห่วงมากจนคิดว่า ตนเองกำลังทำให้พระเจ้ารำคาญ เหมือนที่ดิฉันเคยทำให้คุณแม่รำคาญ ตอนที่รบเร้าท่านไม่ยอมหยุด แล้วดิฉันก็สบายใจอย่างน่าทึ่ง เพราะพบคำอุปมาของพระเยซู ในพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด ที่สอนว่า พระเจ้า ไม่ทรงรำคาญที่เราอธิษฐานรบเร้าพระองค์ตลอดเวลา ช่างน่าดีใจยิ่งนัก ที่รู้ว่า พระเจ้าทรงต้องการให้เรา นำความวิตกทุกข์ร้อนทูลพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้สถานการณ์ปัจจุบัน ที่ทำให้ดิฉันเป็นห่วงมาก จะคลี่คลายลงไปแล้ว แต่ดิฉันก็ยังรบเร้าเซ้าซี้พระเจ้าอยู่ เดี๋ยวนี้ดิฉันยิ้มได้ และขอบพระคุณ ที่ทรงยอมให้ดิฉันร้องทูลเรื่องความเป็นห่วงของดิฉันซ้ำๆ ช่วงเวลาต่อไปนี้ ขอเชิญชวนคุณผู้ฟัง ใช้เวลาสงบใจ ภาวนาอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณที่ทรงอดทนฟังคำทูลขอ โปรดให้ภาระหนักของข้าพระองค์ทั้งหลายเบาลงเมื่อได้นำมากราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐานในตอนนี้ อธิษฐานเผื่อคนที่ข้าพเจ้าเป็นห่วง ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสำหรับบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง รบกวนพระเจ้า และพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมลูกา บทที่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด เมื่อเราฟังข้อคิดนะครับซึ่งผู้เขียนบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนได้เขียนไว้เนี่ย ทำให้เราคิดถึงชีวิตของเราเหมือนในตอนที่เราเป็นเด็กนะครับคุณผู้ฟัง เรามักจะรบเร้ามักจะเซ้าซี้คุณพ่อคุณแม่ของเรา เมื่อเราอยากให้ท่าน ทำนู่นทำนี่ให้เรานะครับหรือว่า เมื่อเราต้องการจะได้บางสิ่งบางอย่าง บางครั้งการรบเร้าการเซ้าซี้ของเรา ถ้าไม่ออกมาในเชิงของการร้องไห้ฟูมฟายไม่ยอมหยุดหรือการทำตัวอาจจะเรียกว่างอแงนะครับจนทำให้ท่านรำคาญ และก็สุดท้ายก็ยอมให้ของตามที่เราต้องการ บางท่านก็อาจจะเป็นเหมือนที่ผู้เขียนได้บอกไว้ว่าแค่คุยกับคุณแม่นะแม่นะพ่อนะแม่นะแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังซึ่งท่าทีเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพที่มองดูแล้วน่ารักนะครับเป็นภาพที่เราที่เป็นเด็กก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเปรียบเทียบกับการอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า พระเจ้าของเราไม่ใช่เป็นเหมือน ผู้พิพากษาที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าคนนั้นครับ พระองค์ไม่มีโอกาสที่จะคือไม่มีทางที่จะรำคาญเรา ซึ่งเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเนี่ยร้องทูลขอต่อพระเจ้า อธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ที่พระเจ้าทรงให้เราที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนั้น พระเจ้าไม่ได้ตอบเพราะว่ารำคาญหรือว่าเพราะว่าเรารบกวนพระเจ้าบ่อยๆนะครับ แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือเรา อยากจะปลดปล่อยเราให้หลุดพ้น จากปัญหาจากความทุกข์ต่างๆที่เราเผชิญอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสเตียน เป็นสาวกของพระเจ้า เป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้าก็จำเป็นที่จะต้อง อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ อย่างขมักเขม้นใช้เวลาทุ่มเท นอกจากอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าเราต้องทุ่มเทในการที่จะอธิษฐานด้วยนะครับ ผมได้รู้จักผู้นำกลุ่มอธิษฐานหลายๆกลุ่มด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกลุ่มหนึ่งซึ่งท่านได้กรุณาส่งหัวข้ออธิษฐานเพื่อตำบลหนึ่งตำบลใดเนี่ยนะครับของประเทศไทยทุกตำบลวันละตำบล วันละตำบลให้เราได้อธิษฐานเผื่อโดยจะมีปัญหาอาจจะมีความต้องการเฉพาะเจาะจงของตำบลนั้นให้เราอธิษฐานเผื่อนั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการอธิษฐานนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะมีกลุ่มอธิษฐานลูกโซ่ต่อเนื่องกันกลุ่มอธิษฐานอดอาหาร ยังไงก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นยุทธวิธีที่จะช่วยให้เราได้ ใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้า เพื่อที่เราจะได้รับคำตอบเพื่อที่เราจะแสดงถึง ความห่วงใยของเรา ที่เราต้องการให้พระเจ้าปลดปล่อย เราทั้งหลาย หรือคนที่เราอธิษฐานเผื่อคนที่เราห่วงใย ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากที่เขากำลังเผชิญอยู่นะครับคุณผู้ฟัง พระเจ้าปรารถนาที่อยากจะฟังคำร้องทูลของเราต่อพระองค์ครับ เหตุฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นการรบกวนพระเจ้าอย่างแน่นอนเพราะพระเจ้า ปรารถนาที่เราจะสนทนากับพระเจ้าด้วยการวิงวอนด้วยการอธิษฐานครับ มาถึงข้อคิดของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนตอนนี้มีใจความว่า พระเจ้าทรงยินดีรับฟังคำอธิษฐานของเราเสมอ พระเจ้าทรงยินดี รับฟังคำอธิษฐานของเราเสมอ ขอบคุณพระเจ้าครับที่เรามีพระเจ้าที่พร้อมที่จะ รับฟังคำร้องทุกข์ของเราเสมอครับคริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ฟัง หลายท่านนะครับที่กรุณาติดต่อมา เพื่อที่จะ สนับสนุนถวายทรัพย์ เพื่อการบันทึกเสียง รายการห้องชั้นบน และถวายทรัพย์ เพื่อพันธกิจหอพักเด็กนักเรียนที่มีอยู่ในคริสตจักรของเรา ขอบคุณทุกทุกท่านและขอพระเจ้าอวยพระพร คุณผู้ฟังทุกท่านที่ห่วงใยและอยากจะมีส่วนในการร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับ เอาละครับมาถึงช่วงเวลานี้ ทางคริสตจักรของเราขอนำบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนในเรื่อง รบกวนพระเจ้า จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แวท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เป็นพระสัญญาของพระองค์ เหมือนหลายคนก่อนเราเหมือนหลายคนก่อนเราเหมือนหลายคนก่อนเราเราก็สามารถอธิษฐานได้ จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเป็นพระสัญญาของพระองค์เพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่พระองค์ตอบคำอธิษฐาน จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเป็นพระสัญญาของพระองค์ พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่เป็นชีวิตครบบริบูรณ์ จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเป็นพระสัญญาของพระองค์ จงขอ แล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เป็นพระสัญญาของพระองค์ เหมือนหลายคนก่อนเราเหมือนหลายคนก่อนเราเหมือนหลายคนก่อนเราเราก็สามารถอธิษฐานได้ จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เป็นพระสัญญาของพระองค์เพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะพระเจ้าไม่เคยเป เปลี่ยนแปลงเพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่พระองค์ตอบคำอธิษฐาน จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเป็นพระสัญญาของพระองค์ พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่พระคริสต์ประทานชีวิตใหม่เป็นชีวิตครบบริบูรณ์ จงขอแล้วท่านจะได้ จงหา แล้วท่านจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเป็นพระสัญญาของพระองค์